บัดนี้วันที่ สิบหก เดือน เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายภูริพัฒน์ ปิยคณาเศรษฐ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปณินิพุโต คุเนหิทะระมาโนทานิ ปาระมิหิตติสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวาสมันตาจักรวาเลสุอัตลาขฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเถจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจคาเมตาลุนาคาหาเนเคหวัตถุหิเคเตภูมาจยันตุเทวาชลทาลวิสเมยขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมพทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดเตสนาคมะปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนาเมรัตนะ ภูตสาลีละจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีละทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยวหังสัมมาสโมลิสลิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตคุณโยโยคาวะสปปวัตตังอสุมิตยามหิปิเตตเถวะยถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสัมมาสัมภเวนาโลเกกทาจาจีเรนจาปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสทังเวนโยหิปันทิตาชาเนหิวินวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปาลภานียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายาตายาเนนาเมหิเยวาชนะตายาสุวิสุตัมปีสมุปสตังมานะสิสุทธปัสสาทาทานังปุญญัตถิกานะส มะทากานะมะสามุตตะมะปุณ นะภูมังทุกขาปามุจจานะมุขขสารนังคตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานะสิชิกิริยายุปัสสันนิสสัทถังสัมมากิเลสมาละโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสาร นังคมะมะนียะเมวะตัสมาหิตังติตรัตนังสารนังคตามหางตินที่วังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปัสสนาจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสถารตาจาปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภาเวโมเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจถาธรรมวินายามหิปมานะภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโพธนังตัสโสปนิสยจะยายาอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทากาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาคาถาโยจักขุมาโมหะพาลาปากาโทสามังวาพุโทสุขโตวีมุโตมาลสะปะสาวินิโมจยโตปาเปสิเคมังชานายังวีเนยังพุทธังวาลันตังศีลาสานามามีโลกัสสนาทันจาวินายกัจจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยาตสสาสาธุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมะทาลสาธาลีสาตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธัมมังวาลันตังศีลาสานามามีโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเลสัจเจตาสันโตสายังสันตินิโยชโกจาสวากขาตธรรมังวิธิตังกาโลติสร้างคังวาลันตังศีลาสานามามีพุทธานุพุทธังมัสสีละทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิทิโนนะโมโอมาตายารัทสารัตนาตยสสาทุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยสปีนะโมกาลปภาเวนะวิคาชตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา